สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ซุปเปอร์เมนูนะครับผม อันนี้เป็นตีนเป็ดนะครับพี่น้อง โอ้โห กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับผมตอนนี้ เพราะว่าส่วนมากมีแต่ตีนไก่นะครับพี่น้อง มีแต่เท้าไก่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเป็ดนะครับพี่น้อง นี่นะ โอ้โห เพิ่นกำลัง อันนี้นะมันสุกแล้ว แต่ว่าเฮาลวกเพื่อดับคาวซื่อๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะมายำนะครับผม ปุ๊บ พี่น้อง อุปกรณ์การยำผมมีพริกสด นี่นะครับผม ตะไคร้ นี่ หอมแดง หอมแขกป่ะพี่น้อง หอมใหญ่อะนะครับ นี่กะหล่ำนิดนึงนะครับผม นี่แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ผักขึ้นฉ่ายนะครับผม นี่หอมๆ เลยนะครับผม ขาดถั่ว <laughs> บ่มีถั่วมื้อนี้ครับ นี่ อ่ะ ผมมักผักอันนี้มันหอมครับ ขึ้นฉ่ายเนี่ย น้ำยำ น้ำยำบ่าวแดงเองนะครับผม อันนี้เฮ็ดขึ้นมาเองเลยนะพี่น้องนะ เอ้า พออยู่บ่พี่น้อง เอ้า โอ้โห น่าจะเหลือ เอ้า เบิดโลด จุกๆ ไปเลย <laughs> นั่น ส้อม ลงหน้าลงหลังแล้วพี่น้อง ป๊าดโธ่ โอ้ย เพิ่นกำลังแบบยังไม่มีใครทำนะครับพี่น้อง เป็นเท้าเป็ด ถ้าเป็นไก่เฮาก็จะมีหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็ดเนี่ย ผมบอกเลยว่ารสชาติของเป็ดเนี่ยมันจะแซ่บกว่ามากๆ หนุบนะครับผม หนุบกว่า อร่อยกว่าแน่นอนนะครับผม เหมาะสำหรับเอาไปกินช่วงฤดูปีใหม่นะครับผม หรือว่าเป็นกับแกล้มอหย่างแบบนี้ ทำง่ายนะครับพี่น้อง ติดบ้านไว้ เวลาเฮาอยากเอาออกมากินก็ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาน้ำยำเทใส่เลยนะครับพี่น้อง มีน้ำยำมาให้พร้อมนะครับพี่น้อง มีน้ำยำมาให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มาลองเบิ่งเลย โอ้โห น้ำยำนี่บ่ต้องซิมเลยนะครับผม รับรองว่าจวดจ้าดแน่นอน เอาอะไรก่อนเนาะ มือครับ ใหญ่แฮง อร่อยมาก น้ำยำแซ่บมาก โอ้โห หอม <laughs> แซ่บ ปลา มาแม่ๆ แซ่บๆ ครับ โอ้ น้ำยำแซ่บเลยครับ <laughs> สิกัดให้ขาด บ่ขาดบุบไปเลย ผักกระจองครับ ง่ายครับ ป๊าดโถ แซ่บแฮงเด้อพี่น้องเด้อ แบบว่ามันจะมีนุ่มๆ อันนี้ประมาณครึ่งกิโลเลยนี่ครับ มันจะมีข้อตรงนี้ครับ ขออนุญาตใช้มือนำนะครับ เพราะว่าอันนี้ใหญ่ <laughs> มันยาว เข้าปากอะ บ่อยากล้มพี่น้อง ปลาแซ่บแฮง อู้ คัก แม่กินยังครับ
แม่นะ
แม่นครับ
แม่คือแกงหน่อไม้ หน่อไม้อีกแล้ว
มาลองเบิ่งแม่ แม่
กินโลด แม่เต็มท้องแล้วกินแกงหน่อไม้ แม่อยากกินหน่อไม้
เนี่ยบ่เคยมีไผเฮ็ดนะนี่ คนแรกนะนี่ เอามายำนะครับ ปลา งามครับ สุดยอด เปิดพัดลมใส่แล้วมื้อนี้ครับ เอ้า ฮ้อนเนาะพี่น้อง ทั้งฮ้อน ทั้งฝูงบินต่ำ แซ่บมากน้ำยำนะครับผมนะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เมนูนะครับผม สุดยอดนะครับผม ยำนะครับผม เท้าเป็ดนะครับพี่น้อง อู้ บ่เคยมีเมนูนี้จักเทื่อนะครับผม บ่าวแดงอะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม ที่เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สุผู้สุคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ